ความรวยนี่มันดีจริงๆ ส่วนการถังแตกก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่บางครั้งจักรวาลก็มีการปรับอะไรให้มันสมดุลแม้จะชั่วคราวก็เถอะ โอ้ นั่นคนจนนี่ พวกเขาจนจัง ถึงเวลาที่ฉันต้องช่วยแล้ว แค่ต้องให้ตามความเหมาะสม เยี่ยม เอาไปเลยจ้ะ ฉันรู้ว่ามันช่วยเธอได้ อะไรเนี่ย นั่นกาแฟของฉันนะ พระเจ้าช่วย ฉันขอโทษ มาเดี๋ยวจัดการให้ โอ้นิ้วฉันเปียกหมดแล้ว ต้องไปแล้วล่ะ เธอใส่เงินแล้วก็จุ่มนิ้วลงในเครื่องดื่มฉันเนี่ยนะ ถึงสักที ช่วยหน่อยสิ ฉันพร้อมเผชิญโลกแล้ว เดี๋ยวค่อยมารับฉันนะ เอ้ย ยิ่งฝึกยิ่งเก่งใช่ไหม โอ้ยากจังเลย ฉันควบคุมจักรยานไม่ได้อ้า แล้วฉันก็ล้มใส่พุ่มไม้ มันก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกมั้ง เธอสุดยอดเลย ว้าว ไม่มีใครเห็นฉันเลยสินะ ถึงเวลาเรียนคณิตแล้ว วิชาโปรดเลย เธอใช้สมุดจดหรอ แหวะ ฝากหน่อยนะ ไม่ใช่อังกฤษสิ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ศิลปะหรือฟิสิกส์ด้วย เคมี พละ นั่นแหละที่ฉันต้องการ อะไรเนี่ย โอ้ ดาวตกนี่ ต้องขอพรสักหน่อย ฉันขอให้ฉันรวย รวยเหมือนไคลี่ ออกมาซะเจ้าขนตา ในที่สุดได้เวลานอนแล้ว รวยเหมือนไคลี่ รวยเหมือนไคลี่ ว้าว ฉันฝันแปลกจัง เดี๋ยว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ห้องของฉันเหรอ สุดยอดเลย ดูชุดนอนนี่สิ ฉันว่ามันทำมาจากผ้าไหมนะ หรือว่าพรของฉันเป็นจริงแล้วนะ พระเจ้า ดูห้องน้ำนี่สิ ฉันคู่ควรกับมันจริงๆ โอ้ ฉันควรใช้อันไหนก่อนดี อู้ น้ำหอมระดับไฮเอนด์ ฉันขอใช้หน่อยนะ อี ไม่เอาดีกว่า ขอบใจ ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มตรงไหนดี โอ้ อันนั้นดูดีจัง ฉีดให้ตัวเองสักหน่อย เยี่ยม perfect เดี๋ยวนะ มันเขียนว่าอะไรอะ สเปรย์ห้องน้ำเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ นอนหลับฝันดีจัง เดี๋ยวนะ ผ้าปูนี่ไม่ใช่ผ้าฝ้ายอียิปต์นี่ เปลี่ยนไปด้วยความทรงจำเหรอ ฉันอยากมีเงินต่างหาก แม้กระทั่งยาสีฟันยังดูจนเลย มันมียาสีฟันเหลืออยู่ด้านในไหมเนี่ย ลองดูก็แล้วกัน ออกมานะ บอกให้ออกมาไง โอ้ มันหยดลงไปในอ่างล้างหน้า ฉันต้องใช้มันใช่ไหม คงใช้ได้แหละมั้ง ก๊อกก๊อกเราพร้อมสำหรับทำสปาแล้ว ขอบใจ พักผ่อนตามสบายนะปุกกี้ เอานี่ไป นี่ด้วย และนี่ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ฉันควรมาทำนานละ เอาไปสิ อย่าใช้ทีเดียวหมดล่ะ ใช่ เยี่ยมเลย ปุกกี้ เธอกำลังได้รับการดูแลอยู่ใช่ไหม เด็กดี ฉันเป็นคนที่ดีจริงๆ โอ้ทำไมใช้ไม่ได้เนี่ย มันต้องมีสัญญาณอยู่สักที่สิ เร็วเข้า ติดสิ อุ๊ปส์ โอ้ ไม่นะ โอ๊ย เจ้าโทรศัพท์โง่ โอ๊ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวนะ ฉันมีไอเดียแล้ว โอเค iPhone Cat เธอต้องช่วยฉันนะ เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่น่าจะนานนะ เอาไปซะ iPhone Cat เก็บเงินฉันให้ปลอดภัยนะ แค่ต้องเก็บไปเรื่อยๆ หนาวจัง โอเค นี่เป็นเหรียญสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย ถึงเวลาซื้อโทรศัพท์ใหม่ ใช่ ฉันใช้โทรศัพท์ใหม่คุยกับเธออยู่ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย ฉันแค่ไปถึงแล้วก็ซื้อมัน ฮะ จูลี่ต้องอิจฉาโทรศัพท์ฉันแน่ๆ นั่งให้มันดีๆสิไคลี่ เธอคิดยังไงกับโทรศัพท์ใหม่ของฉันหรอจูลี่ นอกจากเวียนหัวน่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ รุ่นนั้นน่ะเก่าไป2 เดือนละ นี่คือรุ่นใหม่ของเดือนที่แล้ว ฮะ ของฉันรุ่นเก่าเหรอ นี่คือรุ่นของเดือนนี้ ส่วนนี่เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว นี่เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว และนี่ก็ของอาทิตย์ที่แล้ว ดูเลนส์กล้องของมันสิ ฉันเพิ่งได้นี่มาเมื่อเช้านี้เองนะ ไม่ยุติธรรมเลย โอ้ ดูนั่นสิ โอ้ พวกมันสวยมาก อยากได้จัง โอ้ น่าเศร้าที่เธอคิดว่าสามารถซื้อพวกนี้ได้ เดี๋ยว จูลี่กำลังทำอะไรอ่ะ นี่ราคาจริงเหรอ ไม่แฟร์เลย ฉันก็อยากได้รองเท้านั่นเหมือนกัน เฮ้ย อยากได้รองเท้าใช่ไหม ฉันมีของที่เธอต้องการนะ อ้าย รองเท้าที่ฉันสามารถซื้อได้ โอ้ เลือกคู่ไหนดีล่ะ นี่แหละ ฉันเอาอาบิบาสคู่นี้แหละ รับไปสิ มันเป็นของเธอแล้ว จ่ายเงินด้วย อ่ะ นี่จ้ะ อะไรเนี่ย ลูกเต๋าเหรอ ฉันต้องการเงินจริงๆ ก็ นี่คือลูกบอลแล้ว ไปก่อนนะ ขอเดินเล่นด้วยรองเท้าคู่ใหม่สักหน่อย ไง สบายดีไหม รองเท้านี่เยี่ยมไปเลย ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นของก๊อป เดี๋ยวนะ มีบางอย่างผิดปกติ อะไรกันเนี่ย มีอะไรเหลือในรองเท้าฉันบ้าง นั่นเท้าฉันเหรอ ไม่ ไม่ยุติธรรม แม้แต่ของก๊อปดีๆ ฉันยังไม่มีเงินซื้อเลย งานศิลปะชิ้นไหนโดนใจฉันในวันนี้บ้างนะเอาอันนี้ละกัน ตรวจให้ดีนะว่ามันคือของแท้ พระเจ้าช่วย มันยอดเยี่ยมมาก เหลือเชื่อมาก โทษทีค่ะ อะฮะ ฉันเห็นคุณสนใจชิ้นที่ใหม่ที่สุดของเรา เท่าไหร่นะ1 ล้านหรอ รับบัตรไหม เอารับสิคะ รับแน่นอนอยู่แล้ว เยี่ยม มาหาแม่มา ออกไปซะเจ้าเทป โอ้ ฉันหิวจัง นี่มันพอเหมาะพอเจาะเลย โอเค ใช่ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องแน่นอน ฮะ ไคลี่กำลังทำอะไรอ่ะ สอบเหรอ ไม่นะ ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย ไม่ได้เรียนเลยด้วย นี่นาย ขอโทษนะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ไม่น่าได้แฮะ โอเค ฉันจะลองอย่างอื่นดู ฉันควรได้เป็นทนายแบบที่แม่ต้องการ หนูมีอะไรมาให้ค่ะ อู้ดูเงินพวกนั้นสิ เดี๋ยว ไม่ ฉันเป็นครู ฉันติดสินบนไม่ได้ ไปทำข้อสอบซะ ไคลี่ เธอช่วยฉันทำข้อสอบหน่อยได้ไหม โอ้ ได้สิ เธอดูของฉันก็ได้ ว้าว เกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน ฉันว่าฉันกลับมารวยอีกครั้งแล้ว ฉันก็กลับมาเป็นคนเดิมด้วย เย้ เรากลับเป็นปกติแล้ว คุณอยากสลับร่างสักหนึ่งวันหรือมากกว่านั้นไหม คอมเมนต์ให้เรารู้ทีสิ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนของคุณและกดติดตามช่อง 123 GO Challenge ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆอีกมากมาย